โอเคนะครับมาต่อกันใน part ที่2นะครับ วิธีการเอาหางต่อหัวหรือว่าวิธีการเอาหางต่อหางนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเท่ากันนะครับจากข้อสังเกต ทีนี้มาดูคำว่าเวกเตอร์นะครับในพิกัดฉาก เวลาที่เราจะบอกว่าเวกเตอร์ของเรานะครับมันเริ่มต้นจากที่ไหนแล้วไปที่ไหนเนี่ยนะครับ มันก็ ถ้าไม่มีแกนอ้างอิงมาอธิบายยากสมมติอย่างนี้เราบอกว่าเรากำลังสร้างเวกเตอร์ของความเร็วโดย เริ่มต้นจากโรงเรียนปัญญาประทีปใช่ไหมครับไปสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอะอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราอะอยู่ตรงต้นทางเราอยู่ที่โรงเรียนปัญญาประทีปใช่ไหมมันก็สามารถที่จะนึกภาพออกว่าโอเคทิศทางมันไปทางไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจุดอื่นๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแนวของเส้นเวกเตอร์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยนึกภาพไม่ออกหรือนึกภาพยากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีพิกัดนะครับอ้างอิงขึ้นมาก็คือพิกัดของ x กับ y นั่นเองนะครับ อ่ะสมมติว่าอันนี้คือ เวกเตอร์ p มีขนาดนะครับแล้วก็ทิศทางตามรูปทีนี้การที่เราจะอธิบายเวกเตอร์ p นะครับให้เป็นมาตรฐานตรงกันเข้าใจกันทุกคนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีระบบอ้างอิงนะครับก็คือแกน x กับแกน y ตามรูปคุ้นๆไหมครับแบบนี้ คุ้นๆไหมแกน
ครับ
x แกน y แล้วก็มีเส้นกราฟนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราจะอธิบายว่าเอ๊ะเวกเตอร์ p นะครับมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็อ้างอิงนะครับตามค่าของ x นะครับกับ y ที่มันปรากฏอยู่ในพิกัดของเขาเนี่ย สักครู่นะครับกำลังงงว่าทำไมขยับแล้วมันไม่ไป โอเคนะครับ นักเรียนสังเกตเห็น เส้นสีน้ำเงินไหมครับเดี๋ยวครูขอย้อนแป๊บกลับแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับเวกเตอร์ p นะครับถ้าครูลากเส้นประเห็นไหมครับที่ปลายหัวลูกศร ตัดกับแกนอะไรครับ ตัดกับแกน x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการวัดระยะทางนะครับจากจุดกำเนิด ไปหาจุดที่เส้นประของครูเนี่ยตัดกับปลายหัวลูกศรบนแกน x เนี่ยครับเราจะเรียกอันนั้นว่าเวกเตอร์ p บนแกน x นะครับหรือเขียนว่า px และนะครับเราจะพูดถึงมุมอ้างอิงซีตา มุมซีตานี่เกิดระหว่างใครกับใครครับ ซีตาเป็นใครกับใครทำมุมกัน
อ๋อ
เวกเตอร์ p กับอะไรครับกับแกน x จริงไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่แกน y นะเราเทียบกับแกน x เสมอนะครับ <coughs> ทีนี้การแตกเวกเตอร์นะครับเราจะพบว่าความยาวของลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับความยาวของลูกศรสีแดงนะครับคูณกับค่า cos ซีตา เพราะฉะนั้นคำว่า px เท่ากับ p cos ซีตามีความหมายว่าไงนะ px คือความยาวของลูกศรสีน้ำเงินใช่ไหมครับจะเท่ากับความยาวของอะไรครับความยาวของลูกศรสีแดงคูณกับ cos ซีตา
ครับ
เรื่องนี้ประยุกต์ใช้อะไรได้เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับ การประยุกต์ใช้เรื่องนี้นะครับทำให้เราไปใช้กับเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์ได้ด้วยอยากรู้ไหมใช่ยังไง ผมไม่มีใครอยากรู้เลยเหรอ อยากรู้หน่อยสิช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อยากรู้ครับ
<laughs> อยากรู้ก็ได้ครับอ่ะ อย่างนี้ครับ ถ้าหากว่า เรามีรูปสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหม เราพบว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับทีเนี้ย <coughs> เรารู้ความยาว ด้านนี้ครับความยาวด้านนี้เรียกว่าด้าน C ใช่ไหมครับความยาวด้านนี้เรียกความยาวด้าน A ใช่ไหมครับแล้วเรารู้มุมนี้ว่าเป็นมุมซีตา เราสามารถหาความยาวของด้าน A ตัวนี้ครับได้จากเราจะบอกว่าความยาวด้าน A จะเท่ากับความยาวด้าน C คูณกับอะไรครับคูณกับ cos ซีตา ใช้แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ เป็นไงเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมครับ
เข้ากันครับ
โอเคนะครับเข้าใจเนาะ โอเคทีนี้นะครับดูที่ปลายลูกศรครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครูใช้เลเซอร์ก่อนนะครับ ที่ปลายลูกศร ตรงนี้ครับลากเส้นประตัดกับแกน y นะครับแล้วคราวนี้ครูก็ลาก ลูกศรเริ่มต้นจากจุดกำเนิดไปหาจุดที่ เส้นประมันตัดที่ปลายแกน y นะครับบนแกน y เนี่ย เราจะเรียกลูกศรสีม่วงเนี่ยครับ ว่า เวกเตอร์ p บนแกน y หรือเขียนแทนด้วย py ซึ่ง py จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ p sin ซีตาหมายความว่าความยาวของลูกศรที่อยู่บนแกน y นี้จะเท่ากับลูกศร p สีแดงนี้คูณกับอะไรครับ sin ของมุมซีตา ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้กับวิชาคณิตศาสตร์ยังไงนะครับอยากรู้ไหมครับ อยากรู้หน่อยสิ
อยากรู้ครับ
โอเคขอบคุณครับช่วยทำมาหากินนิดนึงนะครับ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยม มุมฉากอยู่ นะครับและทีเนี้ย เรามีความยาวเรารู้ว่าความยาวด้านนี้คือยาวเท่ากับ c นะครับและความสูงตรงนี้ครับสูงเท่ากับ b เราอยากรู้ว่า b ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราจะบอกว่า อันนี้เป็นมุมซีตานะครับอันนี้ซีตา b เท่ากับ ความยาวของ c คูณกับ sin ซีตาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้ มีใครไม่เข้าใจไหมครับได้อธิบายใหม่
ใช่ครับ คู่ต่อสู้แต่ลืมไปแล้วว่ามัน cos theta กับ sin theta หาไงอ่ะ
Cos theta กับ sin theta หารยังไง เดี๋ยวครูทบทวนเรื่องของตรีโกณมิติให้อีกคลิปหนึ่งดีไหม เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งแยกให้นะครับ
ดีครับดีครับ
โอเคครับ
ดีครับลืมแล้วครับ
โอเคนะครับ ทีนี้ สรุปครับ ถ้าเกิดว่าครูจะหาความยาวของลูกศรสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเหมือนกับเงาของเวกเตอร์ p บนแกน x ซึ่งหาจากไหนนะ px มีค่าเท่าไหร่นะครับเอาพูดพร้อมกัน px มีค่าเท่าไหร่ครับ
เอ็มไม่เท่ากับค่า p คูณด้วย cos theta
จ้าโอเค ถ้าครูต้องการจะหาเงานะครับของเวกเตอร์ p ใช่ไหมครับก็คือครูมีไฟฉายกระบอกหนึ่งนะครับ แล้วครูก็ฉายแสงไปนะครับบนแกน y เงาของเวกเตอร์ p ก็จะฉายเป็นลูกศรสีม่วง เราจะหาความยาวของนะครับเวกเตอร์ p บนแกน y ได้จากไหนครับ py เท่ากับ p
คือไซน์ซีต้า
sin theta ก็จำง่ายๆได้ไหมว่า px เท่ากับ p cos theta py เท่ากับอะไรครับ p sin theta ได้ยัง
ครับ
ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็เห็นว่าเวกเตอร์ p ของครูนะครับหายไปละ ครูสามารถอ้างอิงนะครับโดยพูดเป็นค่าของ px กับ py ขึ้นมาก็ได้นะครับโดยที่เราอาจจะอธิบายเวกเตอร์ p นะครับเป็นแบบนี้ว่า ขอใช้ปากกาไปหมดครับอธิบายเวกเตอร์ p ว่า เวกเตอร์ p นะครับ ซึ่ง มีค่า px เท่าไหร่ มีค่า py เท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถหาเวกเตอร์ p ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเพราะว่า2เวกเตอร์เนี้ยมันแยกออกจากกันเวลาที่มันรวมกันใช่ไหมครับเราสามารถสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็ไหมครับแล้วก็ลากหาเวกเตอร์ p กลับมาได้ไหมครับนี่คือการเอาเวกเตอร์ p กลับมา เข้าใจยังครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันย้อนกระบวนการกลับนะมันคือการที่เราแตกเวกเตอร์ออกตามแนวแกน x ตามแนวแกน y ถูกไหมครับ ใช่ไหมถูกไหมครับนี่ครับเรามีเวกเตอร์ p อยู่เราแตกเวกเตอร์ p ออกตามแนวแกน x กับแนวแกน y แล้วเวกเตอร์ p เองก็จะหายไปเหลือแต่อะไรครับเหลือแต่ px กับ py ใช้อธิบายเวกเตอร์ p ได้เลย มีใครสงสัยไหมครับ ต่อนะ
ครับไม่
ต่อนะ ต่อนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราได้ข้อสรุปว่าไงนะ px เท่ากับ p cos theta py เท่ากับ p sin theta นะครับ เวกเตอร์ p ก็จะหายไปนะครับ ตามสูตรนี้ครับ เราสามารถเขียนใหม่ได้ว่าเวกเตอร์ p คือเอาเวกเตอร์ px บวกกับเวกเตอร์ py ถ้าเขียนแบบนี้มีใครงงไหมครับ
ไม่งงครับ
งงไม่งง ไม่งงนะ เพราะเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าการบวกเวกเตอร์คืออะไรครับ คือการเอาเวกเตอร์มาต่อกัน เวกเตอร์ px เวกเตอร์ px ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ อันนี้คือ px นะครับ เวกเตอร์ py มีทิศทางขึ้นบนนะครับ อันนี้คือ py ต้องขอโทษนะครับคราวนี้
เหมือน คู่ต่อสู้มันเหมือนสูตรสูตรพีทาโกรัสป่ะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ เยี่ยมมากที่มองออก แต่นี่มันเป็นเวกเตอร์นะครับ มันเป็นเวกเตอร์
ก็ไม่ต้องไปยกกำลังสองนะ
เรามองมันเป็นเวกเตอร์ เราก็เลยยังไม่ยกกำลังสอง มีแต่ครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ดีมากที่สงสัย ทีนี้ px คืออะไรนะกัส px คืออะไรครับ px คือ
Px คือ P cos ครับ
p cos theta กูเขียนสลับกันขอโทษนะครับ อันนี้อาจจะทำให้สับสนนิดนึง จริงๆแล้วมันเขียนสลับกันเดี๋ยวครูแก้สไลด์ให้นะครับ px คือ p cos theta ตัวนี้นะครับ py คือ p sin theta แบบนี้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ซึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เขียนในแบบเวกเตอร์ เอาลูกศรเวกเตอร์ออก เราจะหาได้จากความยาวของ p กำลังสองเท่ากับความยาวของ px กำลังสองบวกความยาว py กำลังสองคราวนี้เป็นพีทาโกรัสหรือยังครับกับครูเป็นแล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราใช้การบวกแบบอะไรครับ การบวกแบบเลขธรรมดาหรือบวกแบบสเกลาร์แต่อันเนี้ยมันเป็นการบวกแบบอะไรครับ บวกแบบเวกเตอร์เห็นไหมครับ มันมีลูกศรบนหัว เห็นไหมเดี๋ยวจะงงนะครับ อันนี้เป็นการบวกแบบอะไรครับ บวกแบบเวกเตอร์ อันนี้เป็นการบวกแบบอะไรครับ เป็นการบวกแบบสเกลาร์
ก็คือมันก็ต้องยกกำลังสองอยู่ดีใช่ไหมครับ
เพราะว่า p เฉยไหมครับ p เฉยหมายถึงความยาวของ p ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ความยาวของ p ตัวนี้ วัดมีหน่วยเป็นเซน มีหน่วยเป็นเมตร มีหน่วยเป็นหน่วยอะไรแล้วแต่ไหมครับ มันก็คือความยาวของมันนั่นเองใช่ไหม
ครับ
คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรยากตรงนี้ ขอเคลียร์ก่อนนะครับต่อนะครับ ทีนี้นะครับ พอมายกกำลังสองปุ๊บ เราจะหาความยาวของ p เฉยๆว่า p เฉยๆยาวเท่าไหร่ เราก็ทำการถอด square root ใช่ไหมครับ ของ p กำลังสองออกก็จะเหลือ p เฉยๆ อีกฝั่งหนึ่งก็เอา square root นะครับ มาครอบของ p x กำลังสองบวก py ยกกำลังสองเข้าไป ก็คือสรุปว่ากลับมาเป็นอะไรครับ พีทาโกรัสนั่นเอง โอเคไหม ทีนี้พอจินตนาการออกหรือยังครับว่าพีทาโกรัสเขาคิดสูตรตรีโกณมิติขึ้นมาได้ยังไง ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะต่อมาครับ ลองทำแบบฝึกหัดอันนี้กันครับ กำหนดให้เวกเตอร์ p นะครับมีขนาด120หน่วยทำมุมกับแกนอ้างอิง x 30องศาจงหาขนาดของ px แล้วก็ py เราวาดรูปก่อนนะครับนี่คือเวกเตอร์
โอ้
p มีขนาด120หน่วย
ครับ
ลากแกน x กับแกน y ออกมานะครับ มุมกี่องศานะ
30
30องศาก็วาดลงไปครับ ทีนี้เราต้องทำการ แตกเวกเตอร์ถูกไหมครับ แตกเวกเตอร์แกนไหนก่อนแกน x ก่อนดีไหม
ครับ
กัดวาดได้ไหมครับpx เท่ากับเท่าไหร่ครับเขียนให้ครูหน่อย
Px เอาอะไรฟาดครับ Px เท่ากับ P ไอซีต้านะครู
cos ครับ
คอร์สป่ะครู
ถูกต้องครับดีมาก
คอร์ส30
ดีมากโอเค โอ้โห เขียนได้ดีมาก <laughs> ลายมืออัจฉริยะนี่มันอ่านยากจริงเลยวันนี้
อ่านจากดาวอังคารยังออกอะครู
คุณปู ช่วยครูหน่อยสิ อ่ะต่อมา อ่ะกังฟูช่วยครูอีกทีหนึ่งครับ py คือ p sin theta หายังไงครับ
ครับ อะไรนะครู
py หายังไงครับ
P คูณ ไซน์30อะครู
โอเคเก่งมาก ทีนี้
นี่
เรามาดูบทเฉลยกันนะครับมาดูพิจารณาที่แกน x นะครับ แป๊บนะครับจอมันค้าง นะครับ จาก px เท่ากับ p cos theta นะครับ ดังนั้น px เท่ากับ120 cos 30กัดเขียนถูกไหมเนี่ย ถูกเนาะ
ถูกครับถูก
โอเคนะครับ30องศา cos 30องศามีค่าเท่าไหร่ครับ cos 30องศามีค่าเท่าไหร่ ถ้าใครนับนิ้วได้นับนิ้วนะครับใครนับนิ้วไม่ได้ก็เดี๋ยวใช้สามเหลี่ยมทำมาหากินช่วยก่อนนะครับสามเหลี่ยมทำมาหากินของเรานะครับประกอบไปด้วยมุม
ไม่รู้ครู
สองมุมคือมุม
ครู
องศา
ผมยังไม่ได้เรียนไอ้นี่เลยที่นับนิ้วอะ
กับมุม60องศาเดี๋ยวครูสอนทีหลังจริงๆมีสูตรที่เด็ดกว่านับนิ้วอีกเดี๋ยวสอนให้นะครับไปดูในคอร์ส คลิปวิดีโอในเรื่องของพื้นฐานตรีโกณมิตินะครับ
โด DojoxDojo ใน
ทีนี้
YouTube ใช่ไหมครู
ยังไม่ได้ทำ <laughs> ใช่แต่ยังไม่ได้ทำรอก่อน โอเคนะครับอันนี้ที่เราจะหาค่า cos ใช่ไหมครับ cos ของ30ใช่ไหม นี่30อยู่นี่นะครับ cos 30คืออะไรครับ ชิดฉากใช่ไหมครับชิดคือด้านนี้นะครับฉากคือด้านนี้ สามเหลี่ยมทำมาหากินนะครับ30 60คือ1 2โทษครับ ด้านนี้รูท3นะครับ1 2แล้วก็รูท3เพราะฉะนั้น cos นะครับ30องศา นะครับเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ชิดฉากชิดคือรูท3ฉากคือ2เฉลยดีกว่า120คูณรูท3ส่วน2ได้เท่าไหร่ครับ
เหลือ3ส่วน2มันต้องหารกันใช่ไหมครูถ้า
ตอบ
cos อ่ะ
อะไรนะ
ไซน์ไซน์ก็หารปะครับ หารกันอ่ะ cos กับไซน์
มันคือการคูณกันระหว่างอะไรครับ การคูณกันระหว่าง cos 30องศา
ด้าน
20ความหมายของ120 cos 30แปลว่าอะไรกังฟู เอา120คูณกับค่าของ cos 30ถูกไหมครับ
ครับ
ค่าของ cos 30คืออะไรครับ รูท3ส่วน2ถูกไหม เพราะฉะนั้น120คูณกับ cos 30ก็คือ120คูณกับรูท3ส่วน2ถูกไหมครับ
ครับ
ตอบเท่าไหร่ครับก็60รูท2ใช่ไหม อ่ะคราวนี้กัดช่วยคูณหน่อยครับ กัดไปทำแกน y หน่อยครับพิจารณาที่แกน y py คือ p sin theta เพราะฉะนั้น py เท่ากับ120คูณกับ sin 30ใช่ไหมครับ sin 30มีค่าเท่าไหร่ครับ
มีค่า จะรู้ไหม2ส่วน3ครู
โอเคเดี๋ยวไปตามคอร์สตรีโกณมิติกันนะครับดูจากทรงแล้วต้องเสริมเรื่องนี้อีกนะครับ sin 30มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ ดังนั้น py มีค่าเท่าไหร่ครับ60อ่ะโอเคครับน่าจะต้องจดตรงนี้กันนะครับบันทึก โอเคนะครับ มาต่อกันทีนี้เราสามารถแตกเวกเตอร์ p นะครับขนาด120หน่วยนะครับไปตามแนวแกน x นะครับก็คือ px มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ60รูท2หน่วย และแตกเวกเตอร์ p ตามแนวแกน y นะครับ ลูกศรสีม่วงมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ60หน่วยตรงนี้เราทำกันไปหรือยังครับ เป็นหรือยัง อ้าว
ไปแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ งั้นต่อเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นโจทย์
รถ
ของข้อสอบ TCAS นะครับ ข้อสอบ TPAT 3 รถคันหนึ่งนะครับแล่นด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีนะครับทำมุมกับทิศตะวันออก 30 องศา ผู้สังเกตที่อยู่ที่จุด A นะครับในแนวขนานแกน x และผู้สังเกตจุด B ขนานแกน y จะสังเกตเห็นรถมีความเร็วในมุมสังเกตของตนเท่าไหร่ เดี๋ยววาดรูปให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ครับ มีแกน x กับแกน y มีคน2คนครับ คนที่อยู่ในแนวที่จุด A นะครับเขาขนานกับแกน x คนที่อยู่ที่จุด B เขาขนานกับแกน y นะครับเขาก็ทำการสังเกตเห็นรถคันหนึ่งนะครับ วิ่งด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ปรากฏว่ารถคันนี้ครับ ทิศทางของเขาเนี่ยทำมุมกับนาย A นะครับ 30 องศา คำถามก็คือ A จะสังเกตเห็นรถคันนี้วิ่งเร็วเท่าไหร่ครับ แทนค่านะครับ เราเปลี่ยนจากเวกเตอร์ p เป็นเวกเตอร์ v แทนใช่ไหมครับ vx มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็คือ v cos theta vy คืออะไรครับ vy ก็คือ v sin theta vx นะครับ เท่ากับ 20 cos 30 20 มาจากไหนครับกังฟู
20ค่า v ครับ
ค่า v cos 30 มาจากไหนครับ
ทำมุมจากไอ้ยทำมุมกับ เนี่ยแกน x
โอเคนะครับคราวนี้มาดูที่แกน y นะครับ vy เท่ากับ 20 sin 30 นะครับ 20 มาจากไหนครับกัส
20มาจากไหนมาจากความเร็วครับ
จากความเร็วสีน้ำเงินนี้ใช่ไหมครับ sin 30 มาจากไหนครับ
ครับ
sin 30 มาจากไหนครับ ทำไมถึงเป็น sin 30 เพราะอะไรครับ
มาจากมุมครับมุมสาม
มุม30 แล้วทำไมถึงเป็น sin เพราะอะไรครับ ทำไมอันนี้เป็น cos ทำไมอันนี้เป็น sin เพราะอะไรครับ
เพราะว่าข้างบนเป็นทรายข้างล่างเป็นคอน
โอเค อธิบายใหม่นะครับ แตกแรงตามแนวแกน x นะครับ เป็น cos ใช่ไหมครับ แตกในมุมซีตาจะเป็น cos ส่วนแตกมุมที่ไม่มีซีตาเห็นไหมครับ มุมนี้ไม่มีซีตาเป็นอะไรครับ เป็นค่าของ sin เข้าใจยังครับ อ่ะ งั้นเราทำสิครับ ได้เท่าไหร่ ลองหาคำตอบออกมาเลยครับ ได้ vx เท่าไหร่ vy เท่าไหร่ Vx คือ20 cos 30 cos 30มีค่าเท่าไหร่ครับ กังฟู
รูทสามส่วนสอง
โอเคดังนั้นใช่เหรอ
เอ้ย
ใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หนึ่ง
cos 20มีค่าเท่าไหร่นะ
รูทสามดิ
ใช่ไหม เท่าไหร่นะ
รูทสามสิ
รูสามใช่ไหมครับ
รูทสามส่วนสอง
โอเค งั้นเดี๋ยวแก้ไขนะครับ มาดูสามเหลี่ยมทำมาหากินเราใหม่นะครับอันนี้30องศาอันนี้1อันนี้2อันนี้รูท3คอสคืออะไรครับ ชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดฉากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นรูท3ส่วน2เพราะฉะนั้น vx เท่าไหร่ครับ เท่ากับ10รูท3ใช่ไหมครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีอ้าวทีนี้มาดู vy ต่อครับ vy เท่ากับเท่าไหร่ครับกัด
Vy เท่ากับ20
ไซน์30องศา
30ครับ
โอเคอ่ะที่ไซน์30มีค่าเท่าไหร่ครับ
มีค่า รูทสามส่วนสองครับ
คือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ มีค่าหนึ่งส่วนสอง
1ส่วน2นั่นคือ20คูณกับ1ส่วน2ดังนั้น vy มีค่าเท่าไหร่ครับ
10ครับ10
หน่วยเป็นอะไรครับ เมตรต่อวินาที โอเคนะครับ คิดว่ายังไงครับพอทำได้หรือยัง
ทำได้ครับ
ทำได้ครับ แต่ไม่รู้ได้คำตอบไหม
ได้นะ
<laughs>
โอเคนะครับคราวนี้ลองทำข้อนี้เองได้ไหมครับ
ข้อไหนอะครู
ข้อนี้ เดี๋ยวนะขอ อ่ะลองทำเองครับลองทำเอง ค้างตัวเองเอาไว้
เขียนวนนั้นได้เลยได้ไหมครู
ได้เลยครับ เขียนอธิบายด้วยครับอยู่ๆมา20ลอยมาจะทำอะไรครับจะเขียน vx หรือจะเขียน
โอ้ย
vy แทนค่าก่อนครับ ว่าแกน x หรือแกน y
อะไรนะครู vx เท่ากับ 20คูณ cos 30องศา เท่ากับ 20คูณรูทสามส่วนสอง 10คูณรูทสาม
เดี๋ยวให้กัดลองทำบ้างดิให้กัดหา vy ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะกัสคำนวณ vy ให้หน่อยครับ โหลายมือดิจิตอลมากเลยอะเหมือนลายมือ8 บิตเลย 20อะไรทำไมอยู่ๆมาเป็น10เลยล่ะครับ โอเคอ่ะโอเคครับ ลายมือแบบ8 บิตจริงๆอ่ะเยี่ยมมากนะครับ
ถูกไหมครับ
ใส่หน่วยด้วยครับ ในวิชาฟิสิกส์นะครับ จะต้องมีหน่วย เรากำลังพูดถึงเรื่องของความเร็วใช่ไหมครับ ความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็เขียนด้วยว่าเป็น m slash s หรือ m slash วินาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ควรให้มีหน่วยไปด้วยแต่ครูไม่มีหน่วยนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบครูก็จะตัด1คะแนนนะครับ เพราะว่าไม่ใส่หน่วยเข้าไป
ได้ครับ
รู้สึกว่าสอบปลายภาคจะมีตัดคะแนนด้วยนะครับ
โอ้โห
คนที่ไม่ใส่หน่วย
เอาแล้ว โดนแน่เลย
อ่ะโอเคนะครับ ก็คิดว่าเนื้อหาน่าจะพอสมควรแล้วนะครับ